นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกาลังจกกักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนละอนาคตผ่านที่เรากําหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเ,เวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเราน่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพน,ะนะั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษเรืตศรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบททั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พรศกแม่ธรณีสอดพร้อมกับเรานะฮะ uh oh. سمص我 <laughs>